สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทาง หวยลาวพัฒนานะครับผม ในงวดประจำวันที่แปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลนะครับผมของงวดประจำวันที่หกนะครับผม สำหรับวันที่หกแอดมินก็ให้เด่นอยู่ที่เก้าวิ่งรูดสามกับห้านะครับผม เก้าไม่มานะครับผมห้าก็ไม่มา มาเฉพาะสามนะครับผม สำหรับเลขที่ออกนะครับผม สาม เจ็ด หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง เจ็ด นะครับผม สำหรับสาม เจ็ดนะครับผมเป็นล่างชุดหกตัวนะครับผม แล้วก็หนึ่ง เจ็ด เป็นล่างชุดสี่ตัวนะครับผมแล้วก็เจ็ด หนึ่ง เจ็ด ประหยัดออกมากเลยนะครับผมสำหรับ ตัวเลข วันที่หกนะครับผมก็เข้าเฉพาะสาม เจ็ดนะครับผม เป็นล่างชุดหกตัวนะครับผม สำหรับ เอฟ ซี พี่น้องนะครับผมที่อยากเข้าไลน์กลุ่มนะครับผมแอดไลน์มาได้นะครับผม ที อี อี สองห้าสองหก แล้วก็ขีดนะครับผม เป็นกลุ่มฟรีนะครับผมไม่มีค่าบริการใดๆนะครับผม แอดมินจะวางแนวทางฮานอยนะครับผมแล้วก็มีหุ้นนะครับผม รวมไปถึงดาวโจนส์นะครับผมลาวสามัคคีนะครับผม แอดมินจะคัดลงในกลุ่มนะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผมสำหรับวันที่แปด ตัวเลขแนวทางมีเข้าไม่หลุดนะครับผมชอบก็ค่อยตามนะครับผม จะให้อยู่ที่เจ็ด หนึ่ง และก็สามนะครับผม สำหรับเจ็ด เจ็ดสอง เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดหกกับเจ็ดเก้านะครับผม สำหรับหนึ่ง หนึ่งสอง หนึ่งสี่ หนึ่งห้า และก็หนึ่งแปดนะครับผม สำหรับสาม สามสี่ สามห้า สามหก แล้วก็สามแปดนะครับผม สำหรับในชุดกัน จะมีเจ็ดแปด หนึ่งเก้า แล้วก็สามเก้านะครับผม เบิ้ลจะมีเจ็ดเจ็ด หนึ่งหนึ่ง แล้วก็สามสาม สำหรับสามตัวนะครับผม แปดเจ็ดสี่ สามหนึ่งแปด เก้าหนึ่งห้า หกสามสี่ แล้วก็เจ็ดหนึ่งสามนะครับผม แอดมินจะสรุปให้อีกทีหนึ่งนะครับผมสำหรับหวยลาวพัฒนานะครับผม ในงวดประจำวันที่แปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก แอดมินให้เด่นอยู่ที่เจ็ดวิ่งรูดหนึ่งกับสามนะครับผม สำหรับเจ็ดมีเจ็ด หก เจ็ด เก้านะครับผมเจ็ด สี่ สำหรับเจ็ด สองก็ต้องรองนะครับผม สำหรับหนึ่ง หนึ่ง สอง หนึ่ง แปด แล้วก็หนึ่ง ห้า สำหรับสามนะครับผม มีสาม สี่ สาม ห้า แล้วก็สาม แปด สำหรับในชุดกันนะครับผมมีเจ็ด แปด หนึ่ง เก้า แล้วก็สาม เก้า ชอบก็ค่อยตามนะครับผมสำหรับในชุดกัน เบิ้ลเจ็ด เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง สำหรับสามตัวนะครับผม เจ็ด แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า นะครับผมแล้วก็เจ็ด หนึ่ง สาม เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกดเลิฟกดไลค์นะครับผมกดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอให้ เอฟ ซี พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ